เพื่อนๆวันนี้จะให้ดู เหรียญนี้นะครับ เหรียญ รัชกาลที่5เสด็จ ประพาสยุโรปนะครับ ครบ100ปี นะครับเหรียญนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันในรายละเอียด ของเหรียญกันนะครับ รายละเอียด นะครับมาดูที่เนื้อเหรียญก่อนนะครับเนื้อเหรียญนี่จะเป็น2โลหะนะครับ ที่เห็นนี่จะเป็น สีเงินแล้วตรงกลางนี่จะออกเป็นสีทองนะครับ เป็นเหรียญ2เนื้อนะครับ ขอบเหรียญนะครับก็จะมีลายนะครับขีด4ขีด แล้วก็เป็นช่วงเรียบนะครับสลับกันไป รอบเหรียญนะครับ นี่คือลักษณะของ เหรียญนะครับ ต่อไปเราไปดูกัน ในรายละเอียดของ ตัวอักษรนะครับ เรามาดูกันที่ พระบรมสาธิสลักษณ์ก่อนนะครับ เราไปดูความชัดเจนนะครับ แล้วก็การ ทรง พระยศนะครับ ต่อไปก็จะเป็น ตัวอักษรนะครับที่ระบุนะครับ พระบาทสมเด็จ พระ ปรเมน ทรมหา จุฬาลงกรณ์นะครับ พระจุลจอมเกล้า เจ้าอยู่หัวนะครับ อันนี้คือด้านหน้าของ เหรียญนะครับ ต่อไปเราก็ไปดู ด้านหลังของเหรียญกันนะครับ จากบนลงมานะครับก็เป็นจปรนะครับจปร ด้านบนของจอนี้จะเป็น2เนื้อนะครับ ด้านบน จะเป็นทั้ง อยู่ในเนื้อเงินและเนื้อทองนะครับลงมาจะเป็นปรนะครับ แล้วก็ตัวอักษรนะครับ100 ปี ครับจะเห็นว่าเลข1กับเลข0เนี่ย จะอยู่ที่2เนื้อนะครับ อันแรกแล้วก็ไล่เข้ามาก็จะเป็น เสด็จประพาสยุโรปนะครับตัวรอเรือปอปาก็จะอยู่ ที่เนื้อเงินนะครับ แล้วก็ลงมาก็จะเป็น ประเทศไทยนะครับก็จะเห็นเป็นลักษณะคล้ายๆกันนี้นะครับ แล้วก็ระบุ พุทธศักราช 2540 นะครับ แล้วก็เป็น เหรียญ 10 บาท ตอนนี้เรามาดูที่พุทธศักราช 2540 ก็ถ้ามองย้อนกลับไปครบ100 ปีก็นั่นหมายถึงว่า ปีพ.ศ. 2440 นะครับ ที่ ท่านไปประพาส ยุโรปนะครับ จากการสืบค้นนะครับ ท่านไปประพาสยุโรป ปีนั้นนะครับ 2440 ถ้าดูเป็นรศ.นะครับก็จะเป็นรศ. 116 ซึ่งรศ.ก็หมายถึง รัตนโกสินทร์ศกนะครับ ซึ่ง เริ่ม รัตนโกสินทร์มาสร้างกรุงเทพมหานครมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่1นะครับพระบาทสมเด็จพระ พุทธยอดฟ้า จุฬาโลกนะครับ ตั้งแต่รัชกาลที่1ทรงสร้างมาในรศ. 1นะครับก็มาถึงรศ. 116 ที่รัชกาลที่5ได้ไปประพาสยุโรปนะครับ นั่นคือสิ่งที่สืบค้นมาครับ กับเรื่องราวของเหรียญนี้นะครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับก็ฝากกด ไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณครับ